สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา Suzuki ประเทศไทยได้เปิดตัว Suzuki Swift GL Plus รุ่นพิเศษ ที่ถูกอัปเกรดความสปอร์ตมากขึ้นกว่าเดิม ภายใต้แนวคิด Limitless Edition โดยขนาดของตัวถัง Suzuki GL Plus มีความยาว สามพันแปดร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร กระทะล้อขนาด สิบห้า นิ้ว พร้อมฝาครอบล้อ โดยรูปลักษณ์ภายนอกของ Suzuki GL Plus มาพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ดีไซน์ใหม่ เสริมด้วยสปอยเลอร์หลัง เสาอากาศแบบครีบฉลาม ซุ้มล้อสีดำ และชุดสติกเกอร์ GL Plus ลายใหม่ เน้นการปรับปรุงเพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าแบบฮาโลเจน มัลติรีเฟลกเตอร์ พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ แอล อี ดี กระจกมองข้างสามารถปรับด้วยไฟฟ้าได้ ส่วนภายในห้องโดยสารของ Suzuki GL Plus ได้ติดตั้งพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ทรง D-shape ปรับระดับได้สี่ทิศทาง พร้อมระบบเปิดปิดประตูอัจฉริยะ และระบบ Keyless ปุ่ม Push Start เบาะนั่งผู้ขับขี่ปรับสูงต่ำได้ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ เครื่องเล่นวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม พร้อมช่องเสียบเชื่อมต่อ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ และลำโพงสองตำแหน่ง ส่วนในด้านขุมพลังเครื่องยนต์ของ Suzuki GL Plus ถูกติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร ให้กำลังสูงสุด แปดสิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยแปด นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ให้อัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร และสามารถรองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้ สำหรับระบบความปลอดภัยของ Suzuki GL Plus มาพร้อมระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบช่วยออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชัน ระบบเบรกป้องกันล้อล็อก ระบบกระจายแรงเบรกอิเล็กทรอนิกส์ และถุงลมนิรภัยคู่หน้า ส่วนสีตัวถังภายนอกของ Suzuki GL Plus จะมีให้เลือกทั้งหมด หก สี คือสีแดง สีน้ำเงิน สีเทา Star Silver สีเทา Mineral Grey สีดำ และสีขาว สำหรับราคาจำหน่าย Suzuki Swift GL Plus รุ่นพิเศษ Limited Edition สองพันยี่สิบสอง ใหม่ เปิดราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาท สำหรับสีขาวลูกค้าต้องจ่ายเงินเพิ่มอีก ห้าพัน บาทครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ